พอพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะที่จังหวัดเลยค่ะภูกระดึงนั้นก็ถือว่าปิดทำการนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะไปท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ทีมข่าว Smart News ของเราพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็น unseen มาแนะนำกันไปติดตามจากคุณครินค่ะ
วิว สามร้อยหกสิบ องศาของภูป่าเปาะที่สามารถมองเห็นภูหอ หรือฟูจิเมืองไทย ภูกระดึง ภูหลวงได้แบบพาโนรามา ว่ากันว่าครั้งหนึ่งของชีวิตต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
วิวทางด้านหลังของผมนี้ได้ชื่อว่าเป็นฟูจิเมืองไทย ซึ่งยอดภูที่มีลักษณะแหลมคล้ายภูเขาฟูจิ จึงทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ Unseen Thailand ที่ไม่ว่าใครได้มาสัมผัส จะต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับ
แต่ความสวยงามนี้หากปล่อยไว้ไม่ดูแลอาจจะเสื่อมโทรมลง เพราะธรรมชาติถูกทำลาย องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพท จึงเข้ามาแนะนำให้ความรู้กับคนในชุมชน เพื่อปรับความคิดในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว โดยไม่ต้องบุกรุกทำลายผืนป่า
เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับที่ตัวชุมชนเขาก็จะมีเพิงเต็มไปหมดเลยในบริเวณนี้นะฮะแล้วเราก็มาคุยกันบอกว่าถ้าเกิดจะพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้เนี่ยเราก็พาเขาไป ศึกษาดูงานในพื้นที่อื่นในจังหวัดเลยด้วยกันต่อมาเริ่มรู้สึกว่าเออมีรายได้จากการท่องเที่ยวก็ดีกว่าที่จะไปบุกรุกพื้นที่ป่า ชุมชนเองก็เริ่มค่อยๆขยับพื้นที่คืนพื้นที่ที่เคยบุกรุกไว้คืนกับหลวงแล้วก็ลงมาประกอบอาชีพด้านการท่องเที่ยวอยู่ด้านล่าง
และสถานที่แห่งนี้ครับคือสวนหินผางาม ที่ได้รับยกย่องเป็นคุนหมิงเมืองไทย ลักษณะเป็นเทือกเขาหินปูนขนาดใหญ่น้อยเรียงรายเต็มพื้นที่ และจุดที่สวยที่สุดเป็นหน้าผาตั้งฉากกับพื้นดินสูงเท่าตึกสี่ชั้น ภายในมีถ้ำที่เกิดจากการกัดกร่อนจากธรรมชาติ มีความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์พืช และสำหรับจังหวัดเลยที่มีภูกระดึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแล้ว ในช่วงหน้าฝนแบบนี้ ภูกระดึงจะปิดชั่วคราวหากคุณผู้ชมอยากมาชมธรรมชาติของจังหวัดเลยในช่วงเวลานี้ Smart News ขอแนะนำ Unseen Thailand ทั้งสองแห่งนี้ครับ รับรองว่าประทับใจไม่แพ้ภูกระดึงแน่นอน ประกิตชนะสุมนถ่ายภาพ ครินทร์กมุตโยธิน True for You รายงาน
ครับน่าไปนะฮะทั้งคุนหมิงแล้วก็ฟูจิเมืองไทย
โอ้น่าดูนะแล้วน่าไปด้วยเพราะว่าสถานที่ยังคงเป็นธรรมชาติอยู่เยอะมากๆเลยทีเดียว
ครับผม